ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดั่งมีมนต์สิง อยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั่น อกตึงตันงามเหนือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้ ช่างงามบาดใจ เย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มกระจิ๋มกระจุ๋ม รักยิ้มที่แก้มบุ๋มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลง ภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกหลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอน แนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อน จะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอย